ตั๊กปล่อยโฮกลางจอ ไม่ทนฉะรัฐ จี้หาซื้อวัคซีนก่อนอาวุธ ตั๊กศิริพรเปิดใจเห็นภาพคนไปยืนรอตรวจโควิด รอรักษาหน้าโรงพยาบาล การรอเตียงของคนไทยแบบนี้แบกรับไม่ไหวจริงๆ ดูแล้วรันทด ไม่คิดว่าวันนี้จะได้เห็นภาพนี้ประเทศไทยจะเป็นอินเดียอยู่แล้ว บอกเลยว่าอนาถใจ ไม่สบายใจ ไม่ควรปล่อยให้คนป่วยเยอะขนาดนี้ ที่ภาครัฐบอกเราทำงาน ทำงาน คุณบอกว่าคุณทำงานหนักโอเค แต่คุณต้องทำงานหนักกว่านี้ คุณทำงานหนักคุณยังมีข้าวกินครบ3มื้อ ขณะที่ประชาชนเขาทำงานหนักไม่รู้จะหนักขนาดไหน แทบจะจกตากันกินแล้ว ในแต่ละมื้อของเขายังหาแทบยากเลย ภาครัฐต้องทำงานหนักกว่านี้ คุณรับใช้ประชาชน คุณต้องหนักกว่านี้ ความคิดตั๊ก 1. ตัดงบทุกอย่างที่ไม่จำเป็น งบทหาร งบการซื้ออาวุธ งบอะไรทั้งหลาย ตัดออกไปให้หมด งบที่ไม่จำเป็น งบจำเป็นที่จะให้ประชาชนมาใช้ก่อน วัคซีนต้องสั่งมาให้เร็วที่สุด ต้องเป็นวัคซีนที่ดีที่มีคุณภาพ ต้องทำตั้งแต่แรกแล้ว